มาดูของฝากปลูกอะไรมีปลูกทุเรียนไหมเอาว่าไปลองไปลองไปลอง เตรียมความสวยแล้วจะไปเจอผู้ชายร้อยกว่าคน คุณหมอจะฟิงไม่ฉีดพิษสุนัขบ้าโดนไปสองเข็มอะ วิ่งวิ่งวิ่ง ตามติดชีวิตมาดามเมืองตอนนี้อยู่ที่เอ่อจตุจักรนะคะ ก็มาดูเสื้อให้อเพียกับมาเม ฮัลโหล มาม่าดูตัวไหนอยู่อันนี้คือเลือกเองเลยเหรอเนี่ยเอาตัวไหนอะมาม่าเอาเอาตัวไหนเอาสีดำหมอ
ไทยแลนด์ช้าง
เออเออดีดีจังเลย
อย่างนี้ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยเจ็ดสิบบาทหรอหรือกลับมาเอาเราไปเดินข้างในก่อนไหมเจ๊หิวข้าวแล้วอะ
เจฟหิวข้าวแล้วอะ
skill การต่อสู้ไม่แพ้ลูกเลยนะ เอาไปปลูกเหรอมาม่าเอาไปแต่ก็ไม่ได้ปลูกเองอยู่แล้วอะคงให้พี่หมิงเขาปลูกอะ ปลูกอะไรดีคุณผู้ชมมีปลูกทุเรียนไหม <laughs> ถ่ายมามาม่าเลือกไปไปกลางออกมาเพียปลูก <laughs> เจฟฟี่ไม่เคยรอดเลยเอาไปกี่ครั้งขี้เกียจรดน้ำเอาว่าไปลองไปลองไปลองโอเคตอนนี้มาดูของฝากเอเพียก็เอาสิ่งไปแล้วตัวหนึ่งนะ <laughs> รู้จักกับพี่ต้นก็โฆษณาสิ่งให้พี่ต้นนิดนึงอะแล้วก็มาเมาตัวไหนช้างนะเอาไทยแลนด์เฮ้ยมีรถตุกตุกด้วยมาไหม มันมีเอารถตุกตุกด้วยไหมรถตุกตุกรถตุกตุกวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาลาลาลาปิ๊บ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  ได้มาเยอะมากเลย มาม่าเยอะไหมในของมาม่าได้อะไรดูดิ
นี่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 
อ่า เอาเป็นว่า เยอะแล้วแหละคอยลุ้นแล้วกันนะว่าเจฟฟี่ไปถึงแล้วไปเปิดกระเป๋าดูว่าสรุปว่ามันเป็นอะไรโอเค เอ่อฝากตาเพียไปแล้วตอนนี้ตุ๊ดเดินฝากคือคุกกี้อ่ะคุณผู้ชมตัวไหนดีให้คุกกี้จริงเหรอเนี่ยเขาจะรำคาญเราไหมอ่ะ
ยืดยืดตัวเท่าไหร่คะ
มีหลายลายเลย อยากใส่บิกินี่เขาอ่ะ อยากใส่บิกินี่เขาอ่ะ ตอนนี้ค่ะคุณผู้ชมก็เป็นการเตรียมความพร้อมนะไม่ได้แค่เตรียมกระเป๋าแต่เราก็ต้องเตรียมความสวยแล้วจะไปเจอผู้ชายร้อยกว่าคน อ้าวมาเจอคนแรกก่อนเลยค่ะอ่าไม่ใช่โอ้ยตายแล้วทำไมงานดีอย่างนี้ มาคุณผู้ชมมานี่เจฟฟี่บอกแล้วนะว่าไม่ใช่แค่เตรียมกระเป๋าไม่ใช่ว่าเตรียมจะหาหมอหาหมอแต่เราต้องเตรียมความสวยด้วยอย่างที่บอกอ่ะมันต้องไปแล้วแบบอุ้ยมาดามมาค่ะ ตอนนี้ค่ะเจฟฟี่ก็อยู่ที่ รมรวินคลินิกมามามาแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณเจวันนี้ปรึกษาเรื่องอะไรดีคะ
พอดีว่าเจฟจะไปเจอผู้ชายหลายร้อยชีวิตนะคะ
ค่ะ
ก็จะกลับกาน่าแล้วก็เลยต้องจัดหนักจัดเต็มเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากมาที่รมรวินให้ดูหน่อยค่ะว่าทำอะไรดี
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเราปรึกษาคุณหมอกันเลยนะคะเชิญได้เลยนะคะเชิญค่ะ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะพี่หมอจะบอกว่ามีภารกิจค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือจะไปเจอผู้ชายหลายร้อยชีวิตเลยอ่ะ
อืม
จะไปกาน่าแล้ว
เอาค่ะโอเค
แล้ววันนี้ทำอะไรได้บ้างอะคะ
อืมอืมตอนนี้กังวลอะไรบ้างเอาถามถามเราก่อนเลย
กังวลเลยเหรอ รูขุมขนกับแดดตอนเนี้ยเดี๋ยวเรากำลังจะไปเจอแดดไปสู้รบกับ
อ่าอ่าอ่า อืมอืม
แสงอาทิตย์
แต่คราวนี้ปัญหาเราค่อยๆทำทีละขั้นได้แต่ว่าวันนี้เวลามันน้อยเนอะตอนนี้ก็อาจจะต้องอัดอะไรหน่อยในวันนี้นะคะคือวันนี้ก็แอบต้องขอให้เจฟทำเพราะว่าวันนี้คือเจฟอะเจฟเป็นคนชอบหน้าสดค่ะคือนางเป็นคนแบบว่าคือเรียกว่าพูดเราก็แบบยิ้มเต็มที่ทุกอย่างเต็มที่เห็นไหมว่าเส้นๆมันจะมาแล้วบางคนไม่รู้ว่าไอ้เส้นๆเหล่านี้บางทีเนี่ยน้องเขาหน้ามันใช่ไหมพอแบบมันเป็นร่องๆอะค่ะพวกผื่นพวกพวกสิ่งสกปรกมันเข้าไปอุดตันบางคนมันก็เลยเป็นผื่นจากตรงนี้ได้ก็เลยแนะนำเจฟว่าทำนิดนึงเอาแบบว่าป้องกันนะคะป้องกันรอยที่มันจะลึกในอนาคต
ได้ อืมดังนั้นวันนี้ค่ะ สวยเลยนะ
อืม
เอ่ออะไรก็ได้ยกยกเว้นคิ้วนะ
ตัวนี้จะแบบว่าช่วยลดรอยนะคะรอยดำรอยแดงแล้วก็อารมณ์พวกผื่นๆบนหน้านะคะ
คิ้วหนูไม่เหลือแล้วอะมุกหน้าหาย <laughs> สนุก ก็เดี๋ยว
อืม
ให้คุณผู้ชมดูว่าหลังจากเนี้ย มันจะเป็นยังไง
อ่าใช่
มันจะได้อย่างนี้หรือเปล่า
อ่ะเสร็จแล้วค่ะ
อันนี้คือเสร็จแบบกลับบ้านได้เลยอย่างนี้เหรอคะ
ใช่เลยเดี๋ยวเราจะก็แบบว่าจะแต่งหน้าอะไรออกไปก็แต่จริงๆหลังฉีดก็ไม่แนะนำให้แต่งอะไรเยอะใส่แมสกลับบ้าน
ขอขอที่เขียนคิ้วดีกว่า
เออ
ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่โรงพยาบาลเวชศาสตร์เขตร้อน จะบอกว่าจะมาหาหมอเพราะว่าเราจะต้องเตรียมพร้อมไปเจอโควิดที่กาน่า เตรียมพร้อมรับมือนั่นเองนะ ดูกันว่าวันนี้จะเป็นยังไง
A few moments later.
สรุปคุณหมอบอกว่าคือเจฟฟี่ก็ต้องซื้อประกันที่ดีนะคะ ดังนั้นตอนตอนนี้ก็จะต้องไปซื้อประกันเพิ่ม แล้วก็ฉีดยาคุณหมอก็บอกว่า โอเคเธอเปิดดูประวัติ <laughs> ฉีดมายี่สิบห้าสิบเข็มแล้วมั้งเนี่ย จากนั้นก็มีอะไรไม่ฉีดบ้าง ก็เลยบอกคุณหมอเจฟฟี่ไม่ฉีดพิษสุนัขบ้า ก็เลยเป็นบ้า ไม่ใช่ เขาก็เลยบอกโอเคงั้นไปฉีดแล้วเดี๋ยวกลับมาใหม่อีกเจ็ดวัน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด เจฟฟี่จะกลับมาวันที่น่าจะยี่สิบหก ฉีดพิษสุนัขบ้าเสร็จ ก็จะค่อยมาทำอะไรนะแม่ เอาใบรับรองแพทย์ตรวจโควิด สรุปว่าเดี๋ยวคุณผู้ชมตามมาแล้วกัน โอเค เดี๋ยวไปดูก่อนว่าฉีดยาเป็นยังไง โอเคไหม
A few moments later.
ฉีดออกมาเรียบร้อย โดนไปสองเข็มอ่ะ มันคือวัคซีนเอ่อเจ็บ มันคือวัคซีนไข้หวัดใหญ่สี่สายพันธุ์ที่ทุกคนควรมาฉีด แล้วก็ปีละเข็ม แล้วก็อีกอันนึงคือพิษสุนัขบ้า แต่ว่าเดี๋ยววันศุกร์ต้องเข้ามาอีก ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่นี่ โรงพยาบาลสัตว์จันหุ่น ไปปรึกษาหมอ ปรึกษาหมอทำหมันให้คุณคุกกี้ เตรียมยานะไปก็คือไม่ไม่แนะนำไม่แนะนำให้ฉีด แล้วก็ต้องทำหมันอย่างเดียว ก็คือให้เขา ผ่าตัดทำหมันเลย เดี๋ยวนี้คือยาคุมกินอะไรก็ไม่ม
ไม่มีในหมามันจะใช้เป็นยาฉีดแต่ว่าไม่ไม่มียาฉีดตอนนี้ค่ะไม่ฉีด
ี อ๋อไม่ฉีดแล้ว ห้ามเลยเหรอคะถ้าซื้อที่อื่นก็ไม่มีเหมือนกัน
ใช่ ไม่ไม่แน่เดี๋ยวนี้น่าจะไม่มีแล้วค่ะเพราะว่าเขาเอากล่องอะ
อ๋อโอเค โอเค ขอบคุณมากค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือจบแล้ว จบเลย ห้ามฉีด ห้ามฉีด ห้ามฉีดพี่ห้ามฉีดโอ๊ย มันได้มายังไงอะทำใจเนาะคุณผู้ชมนะถึงลูก เอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอกันคุณผู้ชม ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่โรงแรมเชอราตันที่อโศกจะบอกว่าเอ่อพาป๊าป๊ามาม่ามากินข้าวพิเศษมากๆเลยอะแล้วก็เอ่อจะบอกว่าตอนนี้สายแล้วมากๆแล้ว แล้วมันต้องกินพร้อมคนอื่น <laughs> ความพิเศษบอกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะว่ามันเป็นเชฟที่แบบพิเศษ พิเศษยังไงอะเอาเป็นว่าไปดูกันเลย
We will start with mozzarella cheese and tomato salad.
อืม แม่นั่ง ว้าว ตอนนี้เราก็ออกมาแล้วทดาเป็นไงบ้างคะมื้อนี้
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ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 ถึงเพชรถึงแซ่บแซ่บเข้าถึงสวง อร่อย <laughs> ชอบ
แซ่บจริงเหรอชอบไหมถามจริง ป้าชอบชอบเมนูไหนให้เดาเลยน่ารู้ใจชอบกินเป็ด
<laughs>
คุ้มไหม
ก็คุ้มนะอาหารอร่อยทุกอย่างแล้วก็มันเหมือนกับว่าอ่าเราได้มาดูบรรยากาศนะคะ
มันได้ดูได้ดูบรรยากาศแล้วได้ดูมันมี story
ใช
ใช่ไหม่ ในแต่ละจานคือแบบโอ้โหคือเชฟเขาไปว่าฝ่าฟันเดี๋ยวเจฟฟี่จะต้องไปทำอะไรต่อคุณผู้ชมตามไปดูกัน ก่อนที่จะได้ไปกาน่า
อ่า
มาค่ะคุณผู้ชมก่อนที่เจฟฟี่จะไปกาน่าเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมมาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้ทำอะไรกันที่นี่ ตอนนี้เจฟฟี่อยู่ที่ไอคอนสยามนะ จะเป็นภารกิจสุดท้ายแล้วไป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 ดูกันว่าเจฟฟี่มาทำอะไร ก่อนที่จะไปกาน่า
ปูหนีบอีปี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 เจ็บหลายปูหนีบอี
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทั้งหกคู่ด้วยนะครับ